ก็กำลังเป็นดราม่าที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ เมื่อมีผลงานมังงะเรื่องหนึ่งถูกจับผิดได้ว่าอาจใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพ เหตุเกิดเมื่อโชเอชะได้จัดงาน Young Jump Newcomer Manga Award ซึ่งเป็นงานจัดประกวดมังงะหน้าใหม่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ได้มีมังงะเรื่องหนึ่งที่เตะตาเกินไปหน่อย นั่นคือมิคุนิโนะฮาบาคิริสมะ คือมังงะเรื่องนี้นะครับได้รางวัลชมเชย และรางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือน แต่หลังจากประกาศรางวัลและมีให้รับชมแบบออนไลน์ ก็มีคนจับโป๊ะได้ว่า ผลงานชิ้นนี้อาจใช้ เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าของนางเอก ช่องนี้มีตาข่าย อีกช่องหนึ่งตาข่ายหาย ก็อาจจะเป็น Human Error แต่สัดส่วนร่างกายของนางเอกเนี่ยสิ แปลกๆนะ ช่องนี้ยังใหญ่ ช่องนี้อืมทำไมมันเล็กลงนะ ใช่ครับ ผมหมายถึงร่างกายของนางเอกนี่แหละ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะ และที่สำคัญเลยคือ ผู้หญิงมีหนวด แต่ยังไงก็ตามนะครับ งานประกวดนี้เนี่ยไม่ได้มีกฎห้ามแบบชัดเจนนะครับ ว่าห้ามใช้ เอ ไอ อาจทำให้ เอ ไอ Artist ใช้ช่องโหว่นี้มาเข้าร่วมประกวด ซึ่งอยู่ที่ทางชูเอชาแล้วนะครับว่า จะประกาศอย่างเป็นทางการเลยหรือเปล่าว่า ให้ใช้ เอ ไอ ได้หรือไม่ได้